ในช่วงนี้นะคะเราจะเริ่มต้นนะคะกับตำแหน่งรองอันดับ2 Miss Grand ตรัง 2024 ค่ะ ได้แก่ อยากให้เป็นใครคะ ได้แก่ TRG 12 น้องนิวเยียร์อิทยามีเดชค่ะ
และขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับรองอันดับ2 Miss Grand ตรัง 2024 ครับ TRG 12 New Year อาทิตยามีเดชครับและในโอกาสนี้ครับผมขอเรียนเชิญนะครับน้องสแน็คนะครับและไผ่หลิวรวมถึงคุณวีรพลตันตยาวิสุทธ์ครับให้เกียรติในการมอบรางวัลนะครับกับรองอันดับ2 Miss Grand ตรัง 2024 ครับเรียนเชิญครับ
ถือว่าเก่งมากๆแล้วนะคะก็เป็นกำลังใจให้ในการที่จะสู้ต่อนั่นเองนะคะสำหรับน้องนิวเยียร์ค่ะ
เอาละครับและนี่คือเจ้าของตำแหน่งนะครับกับรองอันดับ2 Miss Grand ตรัง 2024 ครับ
ผู้เชิญมงกุฎแล้วก็ป้ายของเราก็สวยมากๆเหมือนกันนะคะพี่แชมป์
ใช่แล้วครับ
ได้ข่าวว่าแต่งตัวตั้งแต่ตี 5กันเลยทีเดียว สำหรับคุณวินั่นเองค่ะ
คือหมายถึงคนเชิญรางวัลใช่ไหมครับ
ชุดเขียวนี่นะคะ
เอาละครับรวมถึงนะครับน้องจะได้รับช่อดอกไม้สวยๆนะครับจากคุณวีรพลตันตยาวิสุทธ์ด้วยนะครับ เรียนเชิญครับ
ช่อดอกไม้ถือว่าสวยมากๆเลยค่ะพี่แชมป์
ใช่แล้วครับอิงฟ้า เอาละครับทุกท่านครับขอเสียงปรบมือให้กับรองอันดับ2 Miss Grand ตรัง 2024 ครับนิวเยียอาทิตยามีเดชครับ และขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณคุณวีรพลขอบคุณน้องสแน็คและไผ่หลิวด้วยนะครับ
ขอบคุณด้วยนะคะ และในช่วงต่อไปค่ะพี่แชมป์บีบหัวใจเข้าไปอีกลึกเข้าไปอีกค่ะเพราะว่าเราจะได้รู้แล้วว่าใครคือผู้ชนะเลิศได้อันดับหนึ่งหรือว่าได้เป็นมิสแกรนด์นะคะตรังในปี
เอาละครับ
2024 นั่นเองค่ะ
ครับผมและตอนนี้ครับขอเชิญนะครับ TRG 05 และ TRG 08 ครับตรงด้านหน้ากลางเวทีได้เลยครับ
ด้านหน้าเวทีได้เลยค่ะ สวยทั้งสองคนเลยค่ะพี่แชมป์
ใช่แล้วนะครับอิงฟ้า และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ หมายเลขและรายชื่อที่ผมจะประกาศต่อจากนี้ไป คือเจ้าของตำแหน่ง Miss Grand ตรัง 2024 และเธอจะเป็นตัวแทนของภาคใต้คนแรกครับในการประกวดเวที Miss Grand Thailand 2024 ในเดือนมีนาคมปีหน้านั่นเองครับ และ มิสแกรนด์ตรัง 2024 ได้แก่
อยากให้เป็นใครคะตะโกนเชียร์ได้เลยค่ะ
ขอเสียงกับ
ขอเสียงดังๆ
TRG 08 ครับ TRG 05 เอาละครับ และมิสแกรนด์ตรังครับ TRG 08 นอรี่นาริสาเยซอน
เรียกได้ว่าเสียงกรี๊ดถล่มทลายเลยค่ะพี่แชมป์ ยินดีด้วยนะคะกับน้องนอรี่นริสายี่ซุนนะเรียกได้ว่าวันนี้สวยจริงๆนะคะ
นั่นหมายความว่านะครับรองอันดับหนึ่งของเราครับคือ TRG 05 ครับณัฐริกาสถาพรนวกุลครับ และในช่วงนี้ครับเราจะเข้าสู่การมอบตำแหน่ง Miss Grand ตรัง 2024 ขอเชิญนะครับพี่ก๊อฟของเรานะครับ PD Miss Grand ตรังให้เกียรติในการมอบตำแหน่งกับ Miss Grand ตรัง 2024 ครับ
เรียกได้ว่าสมมงค่ะพี่แชมป์นะคะสำหรับน้องนอรี่นะคะแล้วก็สำหรับน้องๆที่ไม่ได้เข้ารอบนะคะพี่ฟ้าเป็นกำลังใจให้ขอให้ทุกคนทำให้เต็มที่พัฒนาตัวเองและไปต่อด้วยนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนอรี่ด้วยค่ะยินดีกับน้องด้วยนะคะ และนี่คือ Miss Grand ตรัง 2024 ค่ะ
เอาละครับทุกท่านครับอีกสักครั้งครับกับ Miss Grand ตรัง 2024 นอรี่นาริสาเยซุน
ยินดีกับเธอด้วยนะคะสำหรับนอรี่นลิสายีซุนนั่นเองนะคะก็เป็นที่มาของคำว่าความพยายามไม่เคยทรยศใครจริงๆเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนอรี่เองก็เคยมาประกวดในปีที่ฟ้าประกวดด้วยตอนนั้นน้องเป็นมิสแกรนด์กระบี่ค่ะพี่แชมป์
ใช่ครับ แน่นอนครับว่านะครับอันนี้คืออีกหนึ่งเส้นทางในการตามความฝันของเธอครับกับการประกวดเวที Miss Grand Thailand นั่นเองครับและต่อไปครับเราจะเข้าสู่การมอบตำแหน่งนะครับกับรองอันดับ1 Miss Grand ตรัง 2024 ครับขอเรียนเชิญนะครับชาร์ลอตออสตินครับในการมอบตำแหน่งรองอันดับ1 Miss Grand ตรัง 2024 ครับ
ชอบชุดของน้องมากๆเลยมีความเป็นมโนราอยู่ในชุดราตรีนะคะสวยมากๆเลย ขอแสดงความยินดีนะคะกับน้องคุกกี้ด้วยนะคะ ขอให้พัฒนาตัวเองแล้วก็เก็บประสบการณ์ตรงนี้ที่จะไปต่อนะคะ
ครับผม
หวังว่าจะได้เจอน้องๆทุกคนนะคะในเวทีใหญ่ Miss Grand Thailand ปี 2024 ค่ะ
อันนี้เป็นแค่เพียงนะครับการเริ่มต้นของปี 2024 เท่านั้นนะครับเรายังมีหลากหลายจังหวัดเลยนะครับที่เปิดโอกาสรอน้องๆทุกคนอยู่ที่จะมาเป็นตัวแทนนะครับในการประกวดบนเวที
ใช่ค่ะ
Miss Grand Thailand 2024 นั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะพี่แชมป์
เอาละครับขอเสียงปรบมือให้กับรองอันดับหนึ่งของเราด้วยนะครับณัฐริกาสถาพรนวกุล
ขอบคุณคุณชาลอตออสตินด้วยนะคะ ที่มามอบรางวัลให้กับน้องคุกกี้นั่นเองค่ะ
ขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะครับ เอาละครับและในช่วงต่อไปครับแน่นอนครับว่าในช่วงนี้ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับอย่างเป็นทางการครับกับ First Walk ของเธอ Miss Grand ตรัง 2024 นริสายี่สุน เอาละครับและตอนนี้ครับขอเชิญนอรี่ครับ First Walk ครับในฐานะ Miss Grand ตรัง 2024 ครับ และทุกท่านนะครับสามารถส่งกำลังใจนะครับและติดตามในทุกกิจกรรมนะครับของการประกวดนะครับ Miss Grand Thailand 2024 นะครับกับ Miss Grand ตรัง 2024 ครับได้ทางเพจ Miss Grand ตรังนะครับรวมถึงส่งกำลังใจให้กับน้องนอรี่ของเราในการคว้ามงทองบนเวที Miss Grand Thailand 2024 ในปีหน้าด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้นะคะต้องขอบคุณนะคะสำหรับทุกๆท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมนะคะสำหรับการประกวด Miss Grand ตรังปี 2024 นะคะ แล้วพบกันบนเวที Miss Grand Thailand 2024 ดิฉันอิงฟ้าวราหะ
และผมสกุลลิปภานนท์ครับขอลาทุกท่านไปก่อนครับ and everybody let's say together we are grand
The one and only
the one and only have a grand night สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาละครับและช่วงนี้ครับขอเชิญคณะกรรมการครับขอเชิญคุณณวัฒน์ครับขอเชิญทีม Miss Grand Thailand นะครับรวมถึง PD ครับให้เกียรติในการถ่ายภาพกับทีม Miss Grand ตรัง 2024 ด้วยนะครับ